Name is Gati and I'm ten years old. I'm born in December second, twenty thirteen. I study at Hitfield International School in Bangkok.
แม่ตาลค่ะ เป็นคุณแม่น้องกะทินะคะ คุณแม่ก็อยากจะให้น้องได้มีกิจกรรมหลังเลิกเรียนเหมือนคุณแม่ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ อยากให้ลูกได้ทักษะในการว่ายน้ำแล้วก็ได้ออกกำลังกายค่ะ ปัจจุบันนะคะจะเรียนกับอาจารย์ศักดิ์ชัยนะคะ แล้วก็โค้ชพีทค่ะ แล้วก็โค้ชก้าวค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันเรียนที่ Stage ค่ะ ก่อนอื่นก็คือคุณแม่เป็น member อยู่ที่ Stage อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าที่ทาง Stage อะค่ะมีทีมนักกีฬาอยู่ที่นี่อยู่แล้วกะทินะคะจะซ้อม ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ค่ะ ตอนที่เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะเป็นนักกีฬาค่ะ ให้กะทิมีวินัยที่จะฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ส่วนเพื่อนๆและสังคมที่นี่ทุกคนน่ารักมากค่ะ เราได้เพื่อนใหม่กันทั้งแม่และลูกค่ะ เป้าหมายระยะสั้นที่คุยกับน้องไว้นะคะ การเข้าแข่งขันชิงแชมป์แห่งประเทศไทยค่ะ แม่ก็พร้อมจะ support น้องทุกอย่างที่น้องอยากจะเป็นค่ะ